ที่ท่านเห็นนี้คือถั่วแดงญี่ปุ่นหรือถั่วแดงอาซึกิผ่านการแช่น้ำ 12 ชั่วโมงเพื่อให้คายไฟเตตออกแล้วก็ให้ถั่วขยายตัวเต็มที่เพื่อที่จะนำไปแปรรูปมาเป็นผงถั่วแดงอาซึกิแบบพร้อมใช้งานซึ่งมันจะสร้างสรรค์เมนูได้อย่างสะดวกแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามากผลิตภัณฑ์นี้เป็นอเนกประสงค์นะครับคือพร้อมรับประทานได้ทันทีเพราะสุกมาแล้วผ่านการต้มและอบด้วยอุณหภูมิต่ำแล้วก็รีไฟเป็นผงแป้งลักษณะแบบนี้ค่อนข้างละเอียดนำไปใช้ได้อย่างอเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นต้มเป็นซุปถั่วแดงหรือว่าจะทำเป็นไส้ขนมไส้โดรายากิไส้ซาลาเปาต่างๆอีกทั้งยังสามารถใช้เป็นส่วนผสมกับขนมปังคุกกี้เบเกอรี่ต่างๆเพื่อเพิ่มคุณภาพทางสารอาหารและไฟเบอร์ให้มากเพิ่มขึ้นในสูตรนี้อาชัยก็จะมาทำเป็นขนมแบบรับประทานง่ายๆนะครับก็จะใช้ถั่วแดงอาซึกิ 4 ช้อนโต๊ะและผงข้าวโอ๊ตกล้อง 2 ช้อนโต๊ะนะครับทั้งหมดนี้รวมกันนะครับแล้วก็ใส่ของเหลวลงไปประมาณสัก 500 ml ของเหลวในที่นี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับหรือถ้าใครอยากได้รสชาติที่อร่อยมากแบบขนมไทยให้ใช้เป็นกะทินะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวใส่เกลือลงไปเท่านี้ก็ออกมาเป็นกลิ่นอายแบบขนมไทยเลยนะครับถั่วกวนแต่แนะนำให้ลดของเหลวลงมาสัก 300 ml ก็พอนะครับอันนี้อาชัยจะทำในลักษณะคล้ายๆขนมเปียกปูนถั่วก็จะใช้ของเหลวอยู่ที่ 500 ml ส่วนผสมทุกอย่างเมื่อคนให้เข้ากันแล้วก็นำไปตั้งนะครับที่กระทะไฟอ่อนไฟกลางก็ได้นะครับก็กวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆในทิศทางเดียวนะครับไม่นานครับแป๊บเดียวเดือดมันจะงวดลงใช้เวลาน้อยมากครับมันจะค่อยๆเซตตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหนียวขึ้นเรื่อยๆนะครับพอส่วนผสมเหนียวดีไม่ติดพายแล้วก็สามารถเทลงภาชนะต่างๆได้เลยนะครับรอให้เย็นมันก็จะเซตตัวมี texture คล้ายๆกับขนมเปียกปูน
พอเย็นลงก็จะค่อยๆเซตตัวนะครับสามารถที่จะตักรับประทานได้เลยอาชัยชอบ texture ประมาณนี้ครับจะกึ่งๆขนมเปียกปูนหน่อยๆนะครับรู้สึกกินแล้วเพลินมากครับแบบนี้ หอมถั่วแดงหอมมากนะครับยิ่งถ้าใครใช้กะทิน้ำตาลมะพร้าวโอ้โหคุณสุดยอดครับ นี่ขนาดทำแบบสายคลีนนะใช้น้ำตาลหญ้าหวานไม่ได้ใช้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ไม่ได้ใช้กะทิใช้น้ำเปล่านะครับแต่ว่ามันได้ความหอมที่เสริมเข้ามาคือแป้งข้าวโอ๊ตกล้องหรือผงข้าวโอ๊ตกล้องนี่แหละ หอมขึ้นมาเลยใช้แทนพวกนมพวกอะไรได้เลย
ยิ่งถ้าได้มะพร้าวขูดมาโรยสักหน่อยนะครับโอ้โห เปียกปูนถั่วแดงอาซึกิ ทั้งง่ายทั้งสะดวกคลีนและมีประโยชน์มากจริงๆครับมันเข้ากันดีมากเลย ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากได้วัตถุดิบคลีนๆไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงอสุกิแล้วก็ผงถั่วอีกหลายชนิดนะครับพร้อมจำหน่ายและบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับติดต่อได้จากเพจบ้านราชเมืองเรือ Shop นะครับ